จะมาตัดใบเตยนะคะ ที่ข้างหลังเอนี้จะเอาไป จะเอาไปต้มน้ำเก๊กฮวยค่ะ ไม่อยากตัดเลยอ่ะอุตส่าห์ปลูกนางขึ้นมา แต่เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่
I know her wicked ways, the parts you never see. Oh, Supergirl.
ได้มาแล้วเอาไปสักประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบนะคะ เดี๋ยวจะเอาไป ต้ม ก็หอมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เอจะมาทำน้ำเก๊กฮวยใบเตย โดย เอก็ ไปตัดใบเตยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือใบเตยที่ปลูกเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลวก เก๊กฮวยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มัน มีรสชาติที่เฝื่อน เขาว่ากันอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้เอสั่งมาจากเมืองไทยนะคะ มาจากร้านยาจีน ที่จะบอกว่าเรา เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเมล็ด เอ่อ น้ำเก๊กฮวยบางคนถึง ถึงเหลืองนะคะ เขาใส่เม็ดพุทราจีน พุทราจีนเนี่ยค่ะ ทุบ นะคะ ใส่สักประมาณ สองหรือสามเม็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเก๊กฮวยเอจะเอา สี่สิบกรัมแล้วกัน ห่อมาอย่างดี เพราะว่าไอ้กลมมันขึ้นรา คุณผู้ชม มันขึ้นราง่ายมาก หอมนะคะ หอมมากเลยอันนี้ เจ้าแบบอันนี้เอสั่งมาแบบอย่างดี ใครที่อยากกินก็บอกนะคะ เดี๋ยวเอส่งให้ โอเค นี่ห่อมาอย่างดีคุณผู้ชม ดู นี่คือแบบสีเหลืองนวลสวยเห็นไหมคะ เห็นไหม เหลืองนวลสวย นี่แบบว่า
I'll be your teenage fan club. I'm not the only heart you've conquered.
นะคะ จะ ทุบใส่สักประมาณ ทำสุญญากาศมาให้ดี ชิปปิ้งที่เอใช้บริการนี่คือทำสุญญากาศมาให้ดีมาก อ่าใส่สักสามเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเม็ดพุทราจีนนะ มันจะทุบใส่สักสามเม็ด
I love America. Her secret's safe with me. And I
เดี๋ยวลวก เก๊กฮวยก่อนนะคะ อันนี้สี่สิบกรัม นี่คือเทคนิคที่เขาบอกกันว่า เดี๋ยวใส่ไปทีละนิด เพราะว่าถ้าเกิดลวกมันก่อนเนี่ย มันจะไม่ไม่ฝาด
Can I afford to move above my station? I'm not the only heart you conquered. And I love America, but boy, can she be cruel. And I know how tall she
เอา น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เอาพุทราจีนใส่ลงไปเลย เห็นปะ เริ่มเหลืองแล้ว เห็นไหม น้ำใบเตยนะคะ ก็ บางคนก็ ใส่เป็นมัดไปเลย แต่เออยากตัดมันจะได้ แบบเออหอม เพราะว่ายังไงเราก็จะต้องกรองอยู่แล้วไง
When she was fleecing me.
ระหว่างที่น้ำมัน ร้อยสามสิบเอ็ด โอ้ no สองร้อย สองร้อยร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเต็มที่นะคะ เอจะเอาดอกเก๊กฮวยนะคะ ที่เอลวกแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเดี๋ยวชิมความหวานก่อน ก็ เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะเอาดอกเก๊กฮวยที่เอลวกแล้วนะคะ ใส่ลงไป ทยอยแบ่งใส่เลย ใส่ไปแล้วอย่าคนนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะฝาดเฟื่อนอะ ค่อยๆใส่ลงไปเลย